วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวชญาภาสินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทย และผู้ซึ่งประสงค์สมัครรับเลือกตั้งสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เผยแพร่ดัชนีการรับรู้การทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ ซี พี ไอ ของประเทศไทย นางสาวชญาภากล่าวว่า แม้อันดับการรับรู้การทุจริตของไทยจะขยับขึ้นมาจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ได้คะแนน สามสิบหก คะแนน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น แทบไม่มีนัยยะสำคัญ หากดูตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบแปด คะแนน อยู่ลำดับที่ แปดสิบห้า ซึ่งมากกว่าและดีกว่า แสดงให้เห็นว่าหลังยึดอำนาจ แปด ปีผ่านไปไม่มีอะไรดีขึ้น คะแนนและลำดับตกลงเรื่อยๆ หากเป็นการสอบของนักเรียนถือว่าปีนี้ยังคงสอบตกจากคะแนนเต็มร้อยอยู่เลย ทั้งนี้คาดว่าการจัดลำดับนี้น่าจะยังไม่รวมกับปัญหาทุนจีนสีเทาตู้ห่าว การคอร์รัปชันของตำรวจที่เป็นข่าวรายวัน หรือข้อหาการส่งสวยในกรมอุทยาน ซึ่งอาจจะไม่สะท้อนลำดับที่แท้จริงตามสถานการณ์ในปัจจุบันหรือไม่ การคอร์รัปชันยังมีมากกว่าที่เห็นใน ซี พี ไอ ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญและรุนแรงเกาะกินประเทศไทยอยู่ นางสาวชญาภากล่าวต่อว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาไป แปด ปีกับรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง ไม่ได้แก้ปัญหาการทุจริต มีปัญหาการทุจริตทุนสีเทาเกิดขึ้นรายวัน พลเอกประยุทธ์เคยประกาศให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ แต่พลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่นานปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันยิ่งเบ่งบาน แล้วพลเอกประยุทธ์จะยังกล้าขออยู่ต่ออีกสองปี พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดพอได้แล้ว ประเทศไทยตกต่ำลงมามากพอแล้ว